สวัสดีค่ะ เช้าวันที่เท่าไหร่ ยังอยู่ที่อิตาลีอยู่เลยค่ะ กับคุณพี่นะคะ
สวยสวยสวย
ละออสาวปอพาน ถ้าเราตามเขาไปเนี่ย เขาบรรยายอะไรนะ ฟังข้อมูลจากเขาเราอาศัย
นี่คือรูปปั้นของคริสโตเฟอร์โคลัมบัส ภาษาอิตาลีอิตาเลียน
นี่คืออะไรคะคุณพี่
เป็นคนค้นพบทวีปอเมริกาคือคริสโตเฟอร์โคลัมบัส
เขาล่องเรือไป
เขาล่องเรือไปแล้วค้นพบทวีปอเมริกา
แล้วก็ไปค้น อ๋อ
ประเทศอเมริกาคนนี้แหละเป็นคนเกิดที่ชาวอิตาเลียน
นะ อ๋อ นี่คือ
นี่ก็ ทีนี้รูปปั้นของเขาก็จะมีอยู่ทั่วไปใน
ใน
แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนโดยเฉพาะประเทศอิตาลีทุก
ทุกที่ก็
ท่าเรือท่าเรือ
เป็นสัญลักษณ์นะคะถ้าใครเห็นก็ต้อง
เป็นสัญลักษณ์เป็นคนสำคัญ คือคริสโตเฟอร์โคลัมบัสโคลัมบัส
นี่คือรายงานข่าวของเขา ของคุณพี่เขา ได้ข้อมูลแน่นชัด อ่ะพี่
โอเค
พี่หยุดอ่ะ พี่ก็มาถ่ายหนูโอ้ของหนูก็หยุดได้นะแต่หนูไม่ทำ
ทำไมไม่ทำอ่ะ
อันนี้คือหนูนะคะ <laughs> อยู่ในกล้อง
ยังยังยัง
<laughs> ยัง
ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อนอาค่ะนี่คือท่าเรือของเมืองราพาโลพาน้องเพน
ราพาโร
พาน้องเพนโอ้มัน
ท่าเรือราพาโล
ท่าเรือทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
แคนาเนียน
ท่าเรือท่าเรือ
ท่าเรือแคนาเนียน
<laughs> เออเอา
นี่คือท่าเรือแคนาเนียน
เออเอาตามเรื่องนี่ก็คือถ่ายรูปกับคริสโตเฟอร์โคลัมบัส
หนูพูดไม่เป็นอะ โคลัมบัส
นี่โคลัมบุสก็เป็น
อากาศดีมากสิบน่าจะยี่สิบสององศานะพี่
ก็ก็ถือว่าพา
ซึ่งต่างกับประเทศเยอรมันเราตอนนี้น่าจะหกองศา แต่ที่นี่ก็ยังร้อนตลอด
ก็ ดีใจที่มีโอกาสพาน้องเพนมาเที่ยวอืม
อุ๊ย พี่ดูสิ ผู้คนเดินไปขึ้นรถคนท่องเที่ยวเยอะนะ เมื่อวานก็เยอะ
ก็ปก
ดูดิ
ปกติเมืองนี้ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวไงคนทั่วโลก
มาตรงไอ้ท่าเรือที่แรกนะไม่ค่อยเห็นเนี่ยนะคนเยอะ
เออ มันก็ช่วงเวลาไง
ถ้ามาตรงนี้คนเยอะๆเมื่อวานนี้บนเรือก็เยอะมาก
เนี่ย เยอะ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 โดยเฉพาะเดือนนี้อ่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูจะลอง
นี่ก็
stop เหมือนพี่มั้ง
stop คือ stop ตรงไหน stop ตรงนี้ข้างข้างบนมันจะขึ้นแดงแล้วก็จะเดิน
อืม
เออก็เดินทีนี้อย่าไปแตะอะไรมันจนกว่าว่าเราต้องการที่จะหยุดแล้วแล้วถ่ายรูปเออ
stop stop
stop ตรงนี้
เดี๋ยวเราเดินไปดูท่าเรือใกล้ๆกันจ้ะ
คริสโตเฟอร์โคลัมบัสภาษา
หนูไปสวนหย่อมแล้วนะคะพี่
คนค้นพบทวีปอเมริกานี่คือทะเลเมดิเตอ เรเนียนเป็นท่าเรือราพาโลเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วก็คนจะมาเที่ยวมากในช่วงฤดูร้อน
ได้ยินเสียงข้างหลังไหมแว่วๆ
แต่ว่าแต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคม ก็เป็นช่วงเดือนสุดท้ายเดือนสุดท้ายของปีในการที่จะมาเที่ยว ริมฝั่งหรือชายทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตอนนี้เรากำลังเลาะริมฝั่งพา
เอาพี่
เราจะพาเราจะพาไปที่นี่
เอาค่าเรือเท่าไหร่ดูมาค่ะ
เอาค่ะ
นี่ค่ะ
เออถ้าคุณจะ
เรือเช่าเรือดูดู
ถ้าคุณจะเช่าเรือไปเออเซลาวา
สองร้อย
สองร้อยถ้าคุณจะไป
อืม
ตรงนี้ก็ได้มีราคาราคาเขามีเลย
ราคาค่าเรือ
เออไปค่าเรือส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัว
อันนี้ไม่รู้มีพร้อมพลขับหรือเปล่าไม่ทราบ
มีคนเราเอาคุณจะขับได้ไงล่ะ
อ้าวถ้าคนว่าหนูขับเรือเองได้
ฮะ เออเอาไปตามตาม
สมมติมากับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เรา ตอนนี้เราอันอันนี้ที่เรามามาตรงนู้นเรือบ้านของพี่แบบเบนเป็นคนขับ มาเดินเดินเดินมา
พูดปะล่ะ
เดินมาแล้วตรงนี้เป็นสวนสาธารณะ
ส่วนสาธารณะเราผ่านดีกว่าเราไปตรงนู้นกันดีกว่า
อ่าแล้วก็มีสวนสาธารณะแล้วก็ข้ามมาค่ะ คนสวยคนสวยมาด้วยกัน
ไปไปไปไกล ไปไกลไปไปท่าเรือพี่
สอง สองสวยก็กำลังจะไปไง
ไป
เดินมาข้างบนเดี๋ยวรถ อันนี้ก็มีนกเจียระวีก
พี่ต้องดูหนูด้วยนะ เดี๋ยวรถรถเฉี่ยวหนูไป
อันนั้นเดี๋ยวเออเอานี่แต่เขาก็ทำเป็นเออเป็นนก เพราะว่าที่นี่ก็คืออย่างว่าเลยเนาะเป็นเมืองชายทะเลแน่นอนต้องมีนก
เพราะหนูว่าสมองเออเออไม่สมประกอบ
ไปไปพี่ก็เออพี่ก็ว่างั้นแหละไป รู้สึกว่าพี่ก็พี่ก็ทำใจจะโกรธก็โกรธไม่ได้
เหรอ
จะไม่โกรธบางทีมันก็ต้องโกรธอะเนาะ
ฮะ
โอ้
โกรธเรื่อง มีเรื่องให้โกรธเหรอหนูไม่ได้ทำอะไร
บางทีเรา เราไม่โกรธหรอกแต่ว่าแร่งอะนะเขาก็โกรธฉันนั่นแหละ
อ๋อเร่งไม่ได้
เขาไม่ได้โกรธฉันหรอกฉันน่ะฉันก็ไม่ได้โกรธเขาเขาไม่ได้โกรธฉันแต่ว่าฉันน่ะชอบเร่งเพราะว่า
เร่งเร่งไม่ได้
ฉันเป็นไกด์ทัวร์
คนนี้เร่งไม่ได้
ฉันเป็นไกด์ทัวร์นะเม็ด
คุณต้องมาดึงมือฉันไปจะมาบอก ไม่ได้
เออเอามาดึงดึงดึงจับมือก็ไม่ได้อีกอ่ะผิดมารยาท
พาพาพาไปดูเรือสวย
เออ
อย่าบอกความในใจหลาย
โอ้ดูดู ดูหลัง โอ้ไปไหนกันนะเขาเรียกฉันว่าแม่ไป มาก็แม่นี่ว่ะโอ้คนเธอสวยนะนี่ไม่ได้ชมฉันเลยพวกที่เจอเจอนี่ มีการบอกว่าเธอมากับแม่เธอเหรอกูไม่ใช่แม่กูเป็นเพื่อน เออแต่ว่าหัวงอกดีเด้โอ้ โอ้
เดี๋ยวก่อนอุตส่าห์อุตส่าห์ทำสีผมแล้วเอ้า มาดูเรือสวยๆกันค่ะ
ในเมืองในเมือง ที่นี่นะเขาจะมีตลาดเรือเขาเปิด ถึงบ่ายสองจากบ่ายสองเขาจะปิดไปจนถึงบ่ายสี่โมง
พรุ่งนี้คือวันพฤหัสนะ
ถ้าจะไปช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งได้ในช่วงบ่ายสี่โมง
เดี๋ยวเดี๋ยว
พรุ่งนี้จะมีตลาดนัดที่เนี่ย
ก่อนก่อนที่จะกลับพรุ่งนี้เราจะมาเดินตลาดนัดกันฝั่งนู้นใช่ไหม
จ้ะ ตลาดนัดเราตรงนั้นแหละตรงตรงที่
เพราะว่าเราเดินทางกลับวันที่เก้าตอนเย็น
เนาะ ก็ ชายหาดนะ
เออ
ตอนนี้เราพา
เราเราจะเดินไปตรงนู้นกันใช่ไหมคะ
น้องเกด เดินไปก็ได้
ตรงไหนที่เป็นโขดหินนะ
เราพา
ฮะ
โขดหิน ก็นู่นโขดหินในฝั่งนู่นไง นู่นโขดหิน
ไม่ใช่โขดหินที่มันมันยื่นไปที่พี่บอกเมื่อวานเนี้ยว่าจะเดินนะ
ก็นี่กำลังพามา
อ๋อ ตรงนี้คือไปได้ใช่ไหม
คือไปไม่ได้แล้วเราจะย้อนไปตรงนู้น
เออ ย้อนไปตรงนู้นดีกว่าไปตรง
แต่แต่ตรงนี้เราก็จะมองมามองโขดหินก่อนมามองจากตรงนี้ไปไปอยู่ใกล้ๆมันอาจจะไม่เห็นก็ได้ไป มาอันนี้คือเป็นเรือส่วนตัว ของ
เรือเรือหนูเองไงพี่
เออเอาตามเรื่อง
เอา หนูให้กุญแจพี่ไปขับอะ
เออ
<laughs> เรือหนูเองเนี่ย
อากาศดีจ้าวันนี้อากาศดี
เนี่ยพี่พี่เลือกเอาเลยเรือหนูทั้งนั้นเลยเนี่ย
ก็คือ ก็คือเอาเย็นน่ะ
นะ เวียนนาเหรอ เนี่ยพี่จะเอาลำไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเศรษฐีนะ
น้องจะเอา น้องจะเอาลำไหนก็เอา
เนี่ยเนี่ยใครมาหาแฟนที่นี่เลย italy มีเรือนี่โห
แค่ฝัน กูเอาหรอก แค่ดูแลตัวเองธรรมดาแบบนี้กูก็เมื่อย
สบายเลยค่ะ
เมื่อยจะตายแล้ว
ใครอยากหาแฟนรวยมาเลยค่ะนี่ตรงนี้
แต่ว่าคนรวยเขาจะเอาเองไหมล่ะทีนี้ แค่นั้น
ก็อ่อนๆไปหน่อย <laughs> ฉันโสดนะเธอ เจอคุณจริงใจโอ้รู้สึกรู้เรื่องนี้มานั่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย <laughs> แต่พูดเล่น
มานั่งอะไรฮะ
เราเรารักรัก มีรักเรามีรักแล้ว
ก็มาที่ก็พามานะ
ฮะ
คือมาเที่ยวแล้วก็พามาให้ สดๆทีนี้การไปการมามันก็ต้องเร่งๆกันหน่อย
พูดพูดพูดตลกหน่อยนึงแต่ถ้ามานั่งตรงนี้คิดเลยว่าจะใครจะไม่มาทักคุย นี่นะ
โอ้ก็ลองมาเถอะพี่จะรออยู่ห่างๆ <laughs> ให้โอกาสให้โอกาสแม่แม่ขออยู่ห่างๆนะลูก
แล้วก็ถ้าเกิดเจอจีบแม่ไปแล้วยุ่งเลยให้ไปเลยเนี่ยแม่เนี่ยยังโสด
นู่นเรือเฟอร์รี่ไปแล้วเนี่ย
นะ
เอาเอาถือให้พี่หน่อย พี่จะไป พี่จะไปทางนี้ของพี่
ไปไหน นะไปทางไปตามทาง
ไปตามทางของพี่
<laughs> ให้โอกาสเธอ
นี่คือ นี่คือเมืองราพาโลที่ว่า เราก็มาเที่ยว
ได้เดินต่อไป
เอามาเที่ยวเขาเรียกว่า port port ก็คือ อ่าอะไรฮะท่าเรือท่าเรือเมืองลาพาโล
ท่าเรือ โอเค
สวยงามนะแล้วก็นี่คือวันนี้เป็นวัน
Verstanden
พาเที่ยวแบบ
Verstanden
ง่ายๆเบาๆเบาๆง่ายๆ
อากาศร้อนที่เมืองอิตาลี
โอเค เออเอาไป
อากาศดีร้อนตลอดไม่เนาะ
นน นนเรือเฟอร์รี่เมื่อวานนี้เราไปแล้ว
เราก็คิดว่าจะมีแต่เมืองไทยที่อากาศดี
นะ เราจะ นะเราจะให้คุณ ไปอยู่ตรงนั้นบ้าง
มาให้โอกาสเธอต่อ
ให้โอกาสเธอไปเธอเข้าไปเลย
ไป
เอออะ
ให้โอกาสเธอ
เออแล้วแต่เธอ
ได้เดินต่อไป
แล้วแต่เธอนะ เอออ่าแล้วแต่เธอแล้วแต่เธอ
จากไปเสียก่อน
นี่ก็เรือเฟอร์รี่ที่เมื่อวานเราไปเที่ยวพอร์ตโทฟิโน
ก่อนจะเห็นน้ำตาผู้ชา
พอร์ต อันนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่
ย อันนี้มาจากเออสวิตเซอร์แลนด์นะเนี่ย
ไม่ใช่หรือใช่
ถ้าดูธงแต่พี่มีเครื่องหมายบวก
เออใช่ใช่ใช่ เอออะ
อ้าวทำไมจะไม่ใช่อ่ะธง
นี่นี่นี่เรือเฟอร์รี่เข้าไปเทียบฝั่งแล้วน่ะ อือฮึ เรือเฟอร์รี่ที่เราเมื่อวานนี้เราไปเที่ยวที่พอร์ตโทฟิโน
ให้ให้อนุญาตให้หนูจีบหนุ่มบนเรือได้ไหม
อ่ะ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  ไปตามเรื่องของเธอ
จะไปจีบหนุ่มบนเรือก่อนนะ
เอาเธอเอาเธอไปฟัด
โอ้ตายแล้วหนูหนีไปดีกว่า บ๊ายบายเฮ้ย Ciao ciao I'm fine thank you I'm fine เฮ้ยเขามาแล้วเว้ยพี่ พี่จัดการนะ
พอถึงเวลามาวิ่งให้เราจัดการมันไม่ใช่หรอก
<laughs> พี่เป็นคนดุพี่เป็นคนจริงจัง
โอ้ไม่ใช่อ่ะ
แล้วพี่เดี๋ยวพี่ก็จะตวาด
อย่าเจอคนจริงจะเอาจะตวาดทำไมพี่ไม่ได้ไปทักเขา
ไม่ไม่พี่เสียงพี่ทำให้คนหายไปหมด
พี่ไม่ได้พูดอะไรเธออย่า
เล่น
เธออยากพูดเธอก็พูดไปแต่พี่ไม่เอา
เล่น หนู stop ก่อน
อันตรายอันตราย
หนู stop ก่อน stop โอ้ stop ตรงไหนพี่ ข้างล่าง
รับข้างล่างไม่ได้หรอกมันก็เพียงบางทีเขาเป็นเรื่องส่วนที่ส่วนตัว แต่มันอาจจะมีหินมีอะไรเขาวางไว้เพื่อจะจอดเรือของเขาแต่ก็ไม่ได้ให้คน ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป
เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าเราจะทะลุไปอีกมิติได้ไหม อีกมิติหมายหมายถึงอีกชาติหนึ่งเคยดูหนังไหม
อืม
เรื่องภพชาติทะลุจอไป ได้อีกชาติหนึ่งก็เป็น สมัยเก่าอะ
โอเค
เออไป ตอบตรงไหน
ตามพามาดู ที่
นี่นะคะ
ที่นี่เขาจะมีรถ
เดี๋ยวไปโดนทะเบียนทะเบียน
มอเตอร์ ไซค์
ทะเบียนรถเขานะพี่
แล้วก็มีต้น
ต้นปรามไหม
ปาล์มไม่ใช่ปราม ห้ามปรามนี่เก้าอี้
ปราม ปรามไหม
เก้าอี้ว่างนะเธอนั่งก็ได้
<laughs>
<laughs> นั่งคอยพี่อยู่ตรงนี้ได้นะ
ไม่ ไม่ค่ะ ขอบคุณมาก
อ่ะเดี๋ยวนี้พี่จะถ่ายรูปนิ่งๆสักรูปเดียวด้วย ปิดก่อน แล้วก็ถ่ายรูป
อุ้ย
โอ้ย
นกยังตกใจพี่เลยอ่ะ
โอ้เธอก็พูดไปนะพูดไปเรื่อย
มาดูอีกมุมหนึ่ง มามาดูอีกมุม มาดูอีกมุมนี้สวยๆ
พูดไปเรื่อย
หนูก็จะ stop ปุ๊บ
ในเขต
พี่บอกด้วยนะ ถ้าพี่เปิดกล้องอ่ะเพราะหนูไม่รู้
พี่เปิดแล้วพี่เปิดแล้วพี่จะเข้ามาในเขตแดน ที่
เนี่ยเขาเดินนำริ้วๆไปแล้ว
สถานที่อาคาร
ไกด์ไกด์พาไกด์พานำเที่ยวไปแล้วริ้วๆ
อันนี้นี่ก็เป็น บริเวณที่เรือเขาจอดนี่คือนี่ท่าเรือจริงๆตรงนี้ นี่แหละที่เรามานี่มีอันนี้มีอาคาร มีอาคารแล้วก็
อาคารไม่น่าสนไม่น่าสวย
อนุญาตนี่ก็คือ
นะ
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนี่นี่นี่สมอเรือสมอเรือ
อาสมอเรือเขาตั้งไว้โชว์
ไม่ใช่อ่ะ
เราเอาไปได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนไม่ได้ ห้าม
นี่ก็
เขาห้าม
เรือ
เขาห้ามไปไหนคนเดียวตอนนี้ อ้าวเหมือนทางตันนะเนี่ย
อ่ะเราไปทางเรือ
เหมือนทางตันนะเนี่ย
เอายัง
ไป ไปเลทุโกอุ้ยลานรองเท้า โอ้มีธงชาติด้วย
เกี่ยว
ตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆของขาย ตรงตรงเอ่อท่าเรือนี่มีของขายนะเนี่ยแต่ว่าร้านเขาเปิดที่นี่ สี่โมง
ท่าเรือจ้ามาท่าเรือ
สี่โมงเย็นพี่
ท่าเรือ
นี่ดูดิ
จ้า
หมวก
ก็ของแพงแหละไม่ต้องห่วงหรอก
โอ้ยกระเป๋า
ของแพงของ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูซื้อให้พี่ พี่เอาอะไร
ไม่ต้องมาซื้อให้พี่หรอก
ฮะ
แค่พี่ได้พาเธอมาพี่ก็พอใจแล้วพี่ไม่ต้องการอะไรตอบแทนหรอก
เดี๋ยวหนูซื้อให้พี่
แค่นี้ก็ฟัดกันจนฉันน่วมไปหมดแล้วค่ะนี่โอ้ย โอ้ย
พี่เอาอะไร
ถ่ายรูป
เขาไม่ให้หนู ถ่ายรูปเหรอหยุดก่อนหนูถ่ายมั้ง
เออท่าเรือจริง
ท่าเรือจริงๆโอ้โหอันนี้เรือ
ๆนี่นี่ อันนั้นพวกเขาก็ไม่ให้เดินเข้าไปหรอกโต๊ะเห็นไหมเขาห้าม
อืมมี
ห้ามผ่าน
มีเครื่องหมาย
เออเป็นร้านอาหารหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแหละ
อุ้ยนี่ อันนี้เรือแบบอันมหาเศรษฐีเลยนะเนี่ย
เออ เออนั่นแหละนี่
เมื่อกี้เมื่อกี้เราว่าเจอเรือมหาเศรษฐีแล้วนะ
ก็ถึงพามาเที่ยวไง
แล้วนั้นหนูย้ายที่จากตรงนู้นมานั่งตรงนี้ดีกว่า <laughs> เย็นนี้
เธอทักคนเธอต้องมาทักคนแถวนี้ เออไปทักแถวนั้นขี้กากไม่ได้ไม่ได้
อุ้ย น่าเกลียดขี้กาก <laughs> ถอน
ดีไม่ถอนอ่ะไม่ใช่
ถอน
ไม่ต้องถอนหรอกดิฉันนี่
อ่ะมันนี่ร้านอาหารนะเนี่ย ที่ว่าสวยๆเนี่ย
ใช่
อืม restaurant อาจจะขาย เป็นปลาอะไรก็ได้มั้งพี่ อาจจะหาคิดว่าอาหารทะเลน่าจะถูกปะ
โอ้ยไม่ถูกหรอกที่นี่ โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ไปหาของ
อ๋อ
หาของถูกไปแถวถนนคนเดินนู่น
ก็หนูคิดว่าเออ แต่ว่าบ้านเราก็ทะเลก็ไม่ใช่จะถูกนะ แต่ก็คือสดนะ พูดว่าสดดีกว่า
ไปกินอาหารสดแต่มันไม่ถูกหรอกจ้าที่ไหนก็ไม่ถูกหรอก
คือใช่มันเป็นที่ท่องเที่ยว
เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ที่ท่องเที่ยวทุกที่ไม่ใช่ว่าเมืองไทยหรือต่างประเทศนี่ก็คือจะแพงหมดนะ ใช่ไหม
ใช่
ความคิดที่ถูกต้องไหม
อันนี้ก็ที่เออ
จากประสบการณ์คนท่องเที่ยว เราต้องถาม
ไม่ต้องถามเลยเป็นเรื่อง normal common sense อะไร
Common sense แปลว่าอะไรคะ
เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของ
เออ ไม่เข้าใจ
ของของของ common common ธรรมดาธรรมดา
I not I not understand ไปเดินฝั่งนู้นได้ไหม
You understand ความไหมฮะ
นี่นะคะนี่ หนูว่าไม่เป็นเรือบริษัท แต่ไม่ใช่เรือเจ้าของแล้วเนี่ย
เรือนำเที่ยวเรือเดินเรือนั่นแหละ
เออเรือนำเที่ยวอลังการมากเลยดูดิ
เออการงานใช่เขา
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นเรือ เศรษฐี
เป็นเรือของนอกแหละ
คือคือเราก็ไม่รู้เราก็คาดเดาไปเอา
เราก็
แต่พอดูแล้วเขามีธงมีอะไร
เราเราหาของเขา
น่าน่าจะเป็นเรือจัดท่องเที่ยว เป็นของเฟียมานะ นี่ก็สิบสี่นาทีแล้วนะพี่
ใช่พี่ก็สิบกว่านาทีเหมือนกันถ่ายตามกัน
ได้แล้ว เดี๋ยวจะขาดทุน เดี๋ยวจะขาดทุนเข้าไปตรงไหนเราต้องติดเกาะติดสถานการณ์เขาปล่อยไปเขาคนเดียวนี่เขานำไปข้างหน้านู่น
โอ้
แล้วเขาก็บอกเพนเร็วๆค่ะเร็วๆน้องเพนค่ะเร็วๆนะคะเออหนูทำเสียงสองแล้วหนูปิดก่อน
เรา เราไม่ช้าจะบอกให้ ไม่ช้า จะมาหา
มีเรือกำลังขับอ้าวพี่จะเดินไปคนเดียวได้ไงอ่ะ ไม่รอหนูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่เขาไปถึงนู่นแหละอะ
มาเดินท่าเรือร้านมา
ชมบรรยากาศ เมื่อวานนี้เรามานั่งเรือกันแล้ว วันนี้เราเดินเดินเลาะ
ดูว่ามันจะไปได้แค่ไหน
เรามาเดินเลาะว่าเราจะเจอโขดหินกันไหม
คือเมื่อวานนี้ก็ เรานั่งเรือไปท่าเรือโทพอร์โทฟิโน ทีนี้เราก็วันนี้เราก็พาเขามาเดิน พาน้องเพน
ออกกำลังกาย เอ็กซ์ไซส์
พาน้องเพนมาเดินมาแล้วก็เห็นให้เห็นให้ครบทุกอย่าง
ค่ะ หนูว่ามันมีก็เหมือนกำแพงกั้นนะเห็นปะ
เท่าที่
กำแพงราวไปนู่นเห็นปะ
ได้
นี่สายตาหนูฟางไกล
ก็คือห้ามผ่านนะ
เห็นไหม สายตาหนูมองกว้างไกลเห็นไหม
ไปเถอะกัน
ไม่แน่อาจจะไม่เห็นโขดหินก็ได้
แล้วพี่ พี่ก็คงจะ
ฮะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งพี่ก็คงจะลงละ
ลงไปไหน
ปิด
เหรอปิดเถอะ
ปิดคลิป
ปิดก็ปิดมั่ง เปิดก็เปิดมั่ง
มันก็เห็นเยอะเห็นแล้วเลย
ฮะ
ก็เห็นทุกซอกทุกมุมแล้วตรงนี้อ่ะ
เหรอ
มันก็มันก็เดินไปได้เรื่อยๆอ่ะก็เดินตามผู้หญิงคนนั้นไป
สรุป เหรอ
เดินตุดฟัดตุดเหวียงไปเลยเดินตุ่มปุ๊ตุ่มปุยไปเลย
ไปตามก็ทำไงล่ะ
นี่ก็ มองไปย้อนหลังอ่านี่คือที่เรามาโน่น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 
อ่านี่ค่ะข้างหลัง ในที่เราไปกราบพระแม่
โน่นโน่นโน่นพระแม่นู่นอยู่ข้างบนนู่น
มาดอนน่า
นู่นนู่นนู่นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมหน่อยเมื่อวาน
นี่นี่ไงนี่ไง
ซูมเนี่ย
นั่นไงฝั่งโน้นฝั่งโน้นภูเขา
นี่ก็สะพานนี่ก็สะพานพี่ว่าสะพานไหนอ๋อ
โน่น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  นู่น เป็นพระแม่ มาดอนน่าที่เรา
เดี๋ยวซูมเดี๋ยวลองซูมดิ
เดินหน้า
พระแม่มาดอนน่านะ
ที่เป็น
ที่เราไปกราบกันเมื่อวานเมื่อวานนู้นหรือเมื่อวานไหนก็
ที่ขึ้นกระเช้าวันก่อนวันก่อนนี่นี่ที่ไปบน
ขึ้นกระเช้ากันไปโอ้ย แล้วก็นั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศข้างบนค่ะ
ก็คงจะ ลงลากันตรงนี้นะจ๊ะเนาะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะจาก
ราย รายงานข่าวจากอิตาลี
จากประเทศอิตาลีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับบ้านแล้วนะคะ เก็บภาพมาฝากทุกคนค่ะ
พรุ่งนี้จะพรุ่งนี้ยังมียังมีโปรแกรมก็คือจะพา
สวัสดีค่ะพรุ่งนี้ไปตลาดนัดกัน
เดินตลาดนัดจ้า
ตลาดนัดอิตาลี
วันนี้ก็
รอชมคลิปต่อไปนะคะ
คง
พรุ่งนี้เราจะไปชม
เราคงลากัน
ตลาดนัดอิตาลีกันค่ะ วันนี้เรามาชมท่าเรือ
แค่นี้เนาะ รายงานข่าวจากซาโปร
นกน้อยคอยบินไปเดียวดาย นกก็บิน
ปิด